เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็กลับมากับผมกันอีกแล้วนะครับ กับเกมนี้เนี่ย forager ตกใจหมดเลยบ้า นะครับ นี่คือเกม forager นะครับใน part ที่ 2 นะวันนี้เดี๋ยวก่อนนะ เราจะเก็บมันยังไงเนี่ย อยู่ข้างใน โอเคงั้นผมฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อรับชมเกมสนุกๆก่อนใครกดเลย ใน part ที่แล้วนะครับเราได้ทำการขุดหาพั่วมาใช่ไหมครับ ซึ่งไอ้พั่วเนี้ย ผมก็ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรเหมือนกัน <laughs> เนี่ยเดี๋ยวๆขุดมาไม่เห็นได้อะไรเลยนะครับ ไปชุบไปชุบ นี่หรือเปล่า ตรงนี้หรือเปล่านี่ นะครับ มันอาจจะมีประโยชน์ในอนาคตก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะลองสร้างอย่างอื่นดูก่อนนะ มันจะต้องมีอย่างอื่นให้ผมสร้างใช่ไหมกด ESC มาเลยครับ แล้วก็ไปที่การสร้างนะครับ ดูที่ฟาร์มนะ เฮ้ย มีกังหันลมนะครับ โอ้ใช้อิฐ30เลยเหรอ เยอะเกินนะครับ กังหันลมอย่างนั้นเหรอ แล้วอุตสาหกรรมมีอะไรให้ผมสร้างไหม โต๊ะเย็บปักถักร้อยผมก็มีแล้วนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะต้อง ของเศรษฐกิจกับเวทมนต์ยังไม่มีนะผมสร้างเป็น กังหันลมแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องไปหาอิฐทั้งหมด30ก้อนครับ เหนื่อยจังเลยนะ ขอฟาร์มก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆ โอเคนะครับ ลอง craft อิฐดูนะครับ ผม craft ได้กี่ก้อน โอ้ เฮ้ย craft ได้ว่ะ ผมขอ30แล้วกันนะครับ เนื่องจากการฟาร์มมาเยอะๆเอ้ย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 เดี๋ยวนะ ตกใจ นึกว่า สลามมา <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ ขอ30ก้อน เอาอิฐมา30ก้อนครับผมอ่ะ แล้วก็ประดิษฐ์ไปเลยจ้า โอ้จับปลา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 โอเคครับจับปลาให้หมด อ่ะนะครับ ระหว่างที่อิฐกำลังผลิตอยู่นะครับ ผมจะฟาร์มต่อก่อนกันแล้วกันนะครับ เพื่อนๆนะ โอ้เพื่อนๆครับ ผมใกล้จะ level up แล้วนะ อันนี้น่าจะได้แล้วมั้งนะ level up ไปเด้อยังอีกเหรอ โอ้โห ขออีกอันนึง level up ไปดี นะครับเลเวล10แล้วครับผมนะไอ้ slime มา slime เฮ้ยชุบมาชุบชุบชุบเฮ้ยหลบหลบ เฮ้ไอของเนี่ยครับที่เยลลี่ที่ drop จาก slime รู้สึกเหมือนมันจะทำอะไรได้นะ นี่ไงฮะพวก slime อุ้ยอุ้ย พวก slime เนี่ยมันจะต้องมีโหลใส่หิ่งห้อยครับ4อันนะ ก็แท่งเหล็ก15เอ้ยโหลใส่หิ่งห้อยทำไงอ่ะ ขวดโหลครับผม ใช้แก้ว2อันว่ะเอ้ยผมต้องไปเผาแก้วละ เผาแก้วก่อนดีกว่าครับ เผาแก้ว นะครับทำมาสัก สัก10 อันแล้วกันนะครับอ่ะประดิษฐ์มาสักแก้ว10 อัน ตอนนี้ผมได้อิฐ30แล้วใช่ไหม แสดงว่าผมก็สามารถที่จะ craft เดี๋ยวผม up skill ก่อนแล้วกันนะ ผมสามารถที่จะ craft บางสิ่งบางอย่างได้แล้ว เดี๋ยวผมดูก่อนนะ skill มันจะมีอันหนึ่งที่ ล่าสัตว์แล้วได้เงินนะครับ เนี่ยศัตรู drop เหรียญนะ เฮ้ยธนูนะครับ up มาเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับนี่แล้วมัน up อะไรมาเป็นการต่อสู้นะครับสร้างความเสียหายจากการโจมตี แรงขึ้น1หน่วยโอ้ my god ดีเหมือนกันนะเนี่ย และอันเนี้ย ปลดล็อก บอล ballista อ๋อบาลิสต้านะครับ ยิงธนูด้วยลูกศรโอเค โอเคโอ้โหดูดิ ตะข่ายดักปลาที่เราทำไว้นี่มันคุ้มค่าแสนคุ้มจริงนะครับนี่อุ้ย ไอ้สลามสลามสลาม เย้ยล็อกหลบตายซะเถิด นี่มัน drop เหรียญ เฮ้ยเนี่ย drop เหรียญมาให้เอาอีเจ๊ไปไหนแล้วอะเจ๊มันมาตอนดึกๆนะครับตอนนี้ยังเช้าอยู่นะ เป็น map ที่แบบค่อนข้างมืดมากนี่ขนาดเช้าแล้วเนี่ย โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะสร้าง ขวดโหลเก็บหิ่งห้อยนะครับในการเอาหิ่งห้อยเนี่ย มาทำเป็นพลั่วสลามนะครับเอ๊หิวอีกแล้วเหรอเนี่ยกด3กินกินกินโอเค อ่ะฟาร์มต่อนิดนึงแล้วกันนะเพื่อนๆ โอเคผมสามารถ craft ขวดโหลได้แล้วฮะ ก็ craft มาให้หมดเลยแล้วกันนะ craft มาให้หมดเลยครับ ได้หมด5ขวดใช่ไหม ใช่ครับ5ขวดโอเคได้ ทีนี้ไอ้ตู้นี้โต๊ะนี้มันมีอะไรให้ผลิตมั่ง เอ๊ะเป้เล็กครับเป้เล็กผลิตได้เลย เพิ่มช่องว่าง4ช่องอุ๊ย ผลิตดีครับรออะไรครับ เพิ่มช่องว่าง4ช่องนะตอนนี้ นี่มันจะเพิ่มมาอีกนะครับโอ้ my god ดีจริงๆผมเผาปลาเพิ่มอีกสักนิดนึงแล้วกันนะ โอเคครับอ่ะไปฆ่าสลามดีกว่า ไอ้เจ้าสลามนี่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 เฮ้ยเมื่อไหร่ผมจะมีอาวุธใหม่นะนี่ผมรอธนูอยู่นะ เราอัพธนูแล้วใช่ไหมครับแสดงว่าเดี๋ยวเรา craft ธนูได้นะ เดี๋ยวต้องมาดูของ craft ซะหน่อยว่าไอ้ธนูมัน craft ไงนะ โอเคนะครับอันนี้คือธนูนะต้องใช้แท่งเหล็กทั้งหมด15 อันนะครับตอนนี้ผมมี8นะครับ เอ๊ะแล้วลูกธนูอ่ะอันนี้เหรอ โอ้ใช้ไม้แล้วก้อนหินนะครับ ก็พอใช้ได้นะ งั้นเดี๋ยวผม craft อันนี้ดีกว่านะครับแท่งเหล็ก โอเคผมอยากได้อาวุธใหม่นะ อ่ะ craft กันเลยนะครับเอาแท่งเหล็กมาหลอมสักครึ่งหนึ่งแล้วกันนะประดิษฐ์ไปครับ เดี๋ยวผมฟาร์มไม้ต่อแล้วกัน โอเคแท่งเหล็กเราเอ้ยไม่ใช่แท่งเหล็กนี่กระเป๋าเราเสร็จแล้วนะครับ เฮ้ยกระเป๋าเราเสร็จแล้วนะครับ เพิ่มมาอีกสี่เอ้ยตัวอะไรอ่ะ What is that What is that เดี๋ยวก่อนนะครับลูกศรมาก่อนผมต้องการ หุยถ้าทั้งหมดเลยไหมมันก็จะหมดเลยนะ เอาสักแค่ครึ่งเดียวพอแล้วนะครับ ครับลูกศรมา แล้วก็ไอตัวนี้เราจับได้ใช่ไหม เฮ้ยจับได้ครับหิ่งห้อย หิ่งห้อยมีอีกไหมมีแค่นี้เหรอ โอ้ my god มีน้อยจัด โชคดีนะไอ้นี้มันติดตรงนี้นะ <laughs> มันมาทำร้ายเราไม่ได้นะครับ ใช่ไหมมันตีเราไม่ได้ใช่ไหม เออดีครับผมจะลองยิงลูกธนูดูนะลูกธนูมันจะต้องใช้ยังไงอะ กดใช้เหรอ กดใช้ไม่ได้อะ แล้วธนูผมยังไม่เสร็จเหรอผมยังไม่ได้คราฟธนูนี่หว่า ผมคราฟเนี่ยลูกศรมาไม่ได้ลืมคราฟธนูครับเนี่ย โอเคประดิษฐ์ธนูมาครับ เราประดิษฐ์ธนูก่อนนะหนูๆโอ้ยหิ่งห้อยมาอีกแล้วจับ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 ยังไงวะโอเคจับได้แล้ว <laughs> กว่าจะได้ตัวหนึ่งโอ้แหมน หิ่งห้อยจับ โอเคดีมากมาอีกมาอีกลูก ดึกๆแบบนี้ต้องมีหิ่งห้อยเยอะๆนะจ๊ะ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ให้ธนูผมได้ยิงเป็นครั้งแรกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มก่อนแล้วกันนะแกรอก่อนนะเพื่อนนะ เดี๋ยวฉันจะมาฆ่าแกเข้าใจไหม เฮ้ยเพื่อนๆธนูผมเสร็จแล้ว อาวุธใหม่ครับ3ความเสียหายจากการโจมตีนะครับยิงลูกศร ออกจากที่เก็บของนะครับกดค้างเพื่อง้างนะแล้วก็ปล่อยเพื่อยิง โอ้ my god แต่ตัวกะโหลกมันหายไปแล้วครับเพื่อนเอ๋ย ตายซะ นี่นะ ยิงไม่แรงเลยโอ้ย ผมก็นึกว่าจะดีนะ ก็ไม่ได้ดีมากนี่หว่าใช่ปะ โอเคไม่เป็นไรครับ แต่ว่ามันก็ยิงระยะไกลได้นะอาจจะแบบเอาไว้ยิงเกมนี้มันมีบอสผมว่าน่าจะมีนะ เยี่ย นี่นะ ตายซะเจ้าสลามนี่ไม่ต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงนะครับ สุดยอดไปเลย สำหรับสายธนูของเรา เอ๊ะแล้วผมก็สังเกตว่าตัวผมมีเป้สะพายหลังแล้วด้วยนะครับ ดูดิเพิ่มช่องเก็บของมานะ อย่างเท่คุณผู้ชม เท่มากๆครับไหนดูซิว่าเราจะคราฟอะไรได้เพิ่มเติมบ้างนะครับหลังจากที่ ธนูแล้วพั่วสลามไหม พั่วสลามเนี่ยโอ้ เยลลี่20อันครับ ผมเอาเยลลี่ไปคราฟอะไรหมดอ่ะ ผมเอาเยลลี่ไปครับอะไรหมดเอ้ยมีพั่วน้ำด้วย เอาไปทำอะไรอ่ะ ผมไม่รู้นะครับเอาไปทำอะไรไม่รู้นะ แล้วอันนี้มีอะไร กระเป๋าสตางค์เล็กนะครับ เหรียญมีค่าเพิ่มขึ้น 25% โอ้ my god ต้องใช้แท่งทอง 10 อันนะครับไปฟาร์มไหนดูที่ผมมีแท่งทองป่ะ เฮ้ยแท่งทองทำได้ว่ะ สูงสุดไปเลยครับ20 อันโอเค my god เก็บไว้ก่อนนะเก็บของเก็บของเก็บของ เฮ้ยผมจะเป็นมหาเศรษฐีแล้วเหรอเนี่ยเดี๋ยวผมขอฟาร์มก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆนะ เลเวล11แล้วจะได้อัพเลเวลสักทีนะครับโอเค เรามาอัพเลเวลกันดีกว่านะเลเวล11ผมจะอัพอะไรไปได้บ้างนะ ขอดูซิว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ตกปลาอย่างนั้นเหรอ กินแร่หาแร่ โอกาสที่จะได้พลอยมากขึ้น 10% นะครับแล้วก็ขุดพบไอเทมหายาก 30% เลยนะ เอ๊น่าสนใจไหมครับ ถ้าอัพอันนี้ไปผมว่ามันต้องมีอะไรให้อัพต่อแน่เลย เดี๋ยวผมขอดู งานเครื่องจักรเป็นยังไงบ้างครับสิ่งปลูกสร้างนะครับมีโอกาส 10% ที่จะผลิตไอเทมเพิ่มเป็น2เท่านะครับผมว่าเอาอันนี้ดีกว่านะ เผื่อแบบว่าคราฟทองและอะไรพวกนี้มันออกเป็น2ก้อนนะครับ อันนี้ต่อไปเป็นงานขุดเจาะนะครับปลดล็อกแท่นขุดเจาะนะครับ แท่นขุดเจาะเนี่ยนอกชายฝั่งนะครับรวบรวม ทรายให้ฟรีนะโอกาส 25% ที่จะขุดพบฐานด้วยนะโอเค ตอนนี้ผมได้ทองมา10อันแล้วนะครับ เดี๋ยวนะผมจะทำอะไรนะ ไอ้พวกสลามนี่ผมจะต้องหาเยลลี่ เพิ่มนะครับเมื่อกี้ผมเอาเยลลี่ไปทำอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วก็อันนี้อีกตัวหนึ่งนะหิ่งห้อยอีกตัวหนึ่งนะ แล้วก็แท่งเหล็กผมว่าน่าจะต้องคราฟเพิ่มครับ คราฟแท่งเหล็กเพิ่มหน่อยละกันนะ แท่งเหล็กเอามาหมดเลยได้ไหม คราฟมาให้หมดเลยครับแท่งเหล็กนะแล้วก็ ไอ้เจ้า ปลาปรุงสุกครับคราฟมาให้หมดเลย สูงสุดไปเลยครับอ่ะ โอเคฟาร์มกันต่อแป๊บหนึ่งแล้วกันนะเพื่อนๆนะ โอเคผมได้แท่งเหล็กมาเยอะแล้วนะครับตอนนี้ผมสามารถจะ craft ใกล้แล้วนะขาดไอ้เยลลี่อีก20อันนะครับเอ้ยอีก10อันนะ ก็น่าจะได้แล้วนะครับผม easy มากนะครับ แล้วก็อย่างอื่นมีอะไรให้สร้างอีกไหมตอนนี้น่าจะยังไม่มีนะ โอเคไหนดูซิอันเนี้ยกระเป๋า ต้องมีเส้นด้ายอีก เอาผม craft ได้มาได้กี่อันนะอุ้ย craft ให้หมดเลยแล้วกันนะ โอเคครับผมไปจับหิ่งห้อยก่อนแล้วกันนะ หิ่งห้อยเป็นของฉันขอเวลาฟาร์มอีกแป๊บหนึ่งแล้วกันนะเพื่อนๆโอเคตอนนี้ผมสามารถที่จะผลิตกระเป๋าสตางค์เล็กได้แล้วนะครับ เหรียญมีมูลค่าเพิ่ม 25% นะ ประดิษฐ์มันเลยนะครับแล้วก็รอต่อไป <laughs> รอมัน craft นะครับเย้ได้แล้วนะครับนี่กระเป๋าสตางค์นะครับ เหรียญก็มีมูลค่าเพิ่มด้วยนะครับทุกเหรียญที่เก็บใช่ไหม หรือว่าเหรียญที่สร้างด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ กดลงมาดูแล้วตอนนี้ก็ไม่มีอะไรให้สร้างแล้วนะ ผมก็จะ craft ได้ไปแล้วนะครับ นี่แล้วก็ไอ้ที่เราอัพมานะครับเป็นแบบ2เท่าอ่ะเอ้ยมันดีนะครับมันมีโอกาสที่ทำให้ของที่เรา craft พวกเนี้ย มันมีโอกาสออกมาเป็น2ชิ้นด้วยนะ work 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 นะครับผมนะ เฮ้ยเจ๋งเลยนะครับสำหรับสายฟาร์มอย่างเรา โอเคนะครับตอนนี้จากที่ดูแล้วนะครับมีอันนี้ที่มาใหม่นะครับมันเป็นเครื่องสกัดนะ แปลงสมุนไพรและพืชให้เป็นแร่ธาตุนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่ามันเอามาใช้ทำอะไรนะครับแต่ว่าผมอยากจะลอง craft ดูก็แล้วกันนะครับมันจะต้องใช้เหล็กกล้าทั้งหมด5อันนะลองดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะโอเคแล้วครับเหล็กกล้านะครับจะต้องใช้แท่งเหล็กแท่งทองนะครับแล้วก็ถ่านหินนะครับเขาต้องการ5อันครับ craft มาเลยโอเค มาเจ้า slime บวกกันดีกว่า โอเคครับ easy slime easy slime แมวมันน่าจะช่วยตีด้วยนะ นี่ครับแม่ช่วยเก็บตังค์นะ โอเคตังค์ตอนนี้มี300กว่าแล้วว่ะเฮ้ยถือว่ารวยนะครับแต่อีเจมจะเอา1,000นะโคตรแพง โอเค อันนี้จับแล้วเอาจับได้แล้วอยู่ข้างบนนี่หว่าโอเค เดี๋ยวรอเหล็กกล้ามันค้าไปก่อนแล้วกันนะครับแป๊บหนึ่งนะโอเคผมได้เหล็กกล้าครบ5อันแล้วนะครับผมจะมา craft ไอ้นั่นนะไอ้โต๊ะแกะสลักใช่ไหมโต๊ะไหนวะแกะสลัก โต๊ะนี่ครับเครื่องสกัดโอเค อันนี้ไปวางสนามบอลได้เลยนะครับสกัดล้มมั่วซั่วเลยไม่ใช่นะ <laughs> โอเคนะครับเครื่องสกัดมันทำอะไรได้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ กด E เข้าไปที่เครื่องสกัดนะครับ เอาแร่ทองคำเหรอเฮ้ย แร่ทองคำมาสกัดเป็นอะไรอะข้าวสาลี ลองประดิษฐ์ดูไหมครับ อ๋อเอาข้าวสาลีกับดอกไม้มาสกัดเป็นแร่ทองคำ โอ้ my god ที่เก็บมาก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับสกัดมาเลยแล้วกันเนาะ โอเคเฮ้ยเจ๋งว่ะ เราไม่ต้องไปหาแร่แล้วนะครับนี่แร่มาหาเราแทน มาเจ้านี่แน่นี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 ่แน่โอเคตอนนี้ผมได้เยลลี่21แล้วแสดงว่าผมจะสร้าง พลั่วนี่ครับผม ประดิษฐ์มาเลยแล้วก็รอนะครับผมจะได้พลั่วใหม่แล้วเหรอเนี่ยมันจะทำให้ผมแบบตีเร็วขึ้นใช่ไหม น่าจะดีขึ้นนะครับผมนะ ตอนนี้แบบมันตีนานมากเลยมันไม่โป๊ะเดียวแตกโป๊ะเดียวแตกเลยอะ โอเค เก็บแล้วโอ้ยดูดิรวยแล้วโอ้ my god เผาปลารอเลยครับเผาปลารอเลยเผาปลารอสูงสุดโอเคเรียบร้อย แล้วอันนี้เผาแท่งทองแล้วนะครับแท่งทองสูงสุดไปเลยครับ โอเคนะระหว่างนี้ก็ฟาร์มหาไม้หาอะไรไปนะครับเพื่อนๆนะ โอ้โอเลเวล12แล้วครับเพื่อนๆ โอ้โหขอเหล็กอีกสักก้อนแล้วกันนะ เลเวล12แล้วครับเรามาอัพเลเวลกันดีกว่าฮะ skill เดี๋ยวเลือกก่อนนะว่าเราจะอัพเป็นสายไหนดีนะครับ เย็บปักถักร้อยเหรอหรือว่าร้านค้าการค้าดีป่ะครับ ปลดล็อกตลาดนี่น่าจะมีประโยชน์อะไรสักอย่างนะปลดล็อกมาก่อนแล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าตลาดนี่มันใช้ยังไงนะ เรียบร้อยแล้วก็อันนี้การต่อราคานะครับ ลดราคาสินค้าในตลาด 15% ซึ่งเรายังไม่รู้เลยตลาดใช้ไงนะ การธนาคารนะครับปลดล็อกธนาคารก็ไม่รู้ว่าธนาคารใช้ไงอยู่ดีนะครับ การจัดเก็บโอเคตู้นิรภัยก็ยังไม่ได้ใช้นะครับ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า ธนาคารมันคือ what is this นะครับ เดี๋ยวนะเศรษฐกิจนะครับนี่เราสามารถคราฟตลาดได้นะครับ โดยใช้หนัง5โอ้ my god ผมยังไม่มีหนังอะดิ ตายแล้วแล้วก็มี อิฐนะครับผมจะต้องอัพเลเวลก่อนนะเดี๋ยวดูที่ skill หน่อยดิ อุปกรณ์หนังเหรอเดี๋ยวนะ ผมต้องอัพไปที่ล่าสัตว์หรือเปล่า อันนี้เป็นตกปลานะครับไม่เกี่ยวนะ อันนี้ไงปลดล็อกหนังนะครับ เย็บปักถักร้อยนะผมจะต้องอัพอันนี้ก่อนนะ โอ้ my god ตอนนี้ยังไม่มีอะจ้ะ โอ้ my god อีกรอบหนึ่งได้แล้วครับผม พลั่วสลามนะครับ 1.5 ความเสียหายจากการโจมตีนะครับ โอ้โอ้โอ้ทรัพยากรพืชและอาจให้เยลลี่ด้วยโอเค โอ้ my god ผมได้พลั่วสลามมาแล้วพวกเก่าก็หายไปเลยนะ โอเคครับเก็บของให้หมดนะครับตอนนี้ผมต้องการเพียงอย่างเดียวก็คือผมจะต้องการเดี๋ยวนะ ผมต้องการที่จะ ให้เงินอีเจน1,000นะครับตอนนี้ผมมีแค่300เองอะผมต้องใช้เงินจำนวนเยอะมากนะครับในการ ให้เงินอีเจนะครับ เนี่ยแล้วมันได้เงินไม่เยอะนะ เนี่ย320เองครับเก็บอย่างนี้นี่ ยากแน่เลยครับผมต้องหาทางคราฟ ไอ้ตลาดมาให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ผมมีอีกหนทางหนึ่งนะครับที่ผมจะทำให้ผมได้ฟาร์มจำนวนเยอะขึ้นนั่นเองก็จะต้องการลงทุนนั่นเองนะครับ เราต้องใช้การลงทุนว่า50 80 50แล้วกันครับ อ๋อนี่แหละ นี่การลงทุนที่ดีเราเจอกับ นี่ครับผมมันเป็นกล่องนะ เอ๊ะผมจะต้องคราฟไอ้นี่หรือเปล่าเมื่อกี้ผมเห็นนะ กุญแจครับจะต้องใช้แท่งเหล็ก4อันโอเคผมอาจจะได้เงินมาให้อีเจ๊เลยก็ได้นะครับผมเจอสมบัติ ผมทำแท่งเหล็กมาสัก ทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นปลาปรุงสุกอาหารสุดยอดของเรานั่นเอง โอเคนะครับเรามาลองคราฟกันดูนะครับสำหรับเจ้ากุญแจนี่นะประดิษฐ์มา1อันเลยครับ แล้วก็รอมันประดิษฐ์ไปนะครับระหว่างนั้นเราก็จะมาฆ่าสลาม เฮ้ย damage มันแรงขึ้นนะครับ damage ของไอ้พวกสลามนะครับนี่ไง พวกมันต้องชื่อแกมันก็เอามาฟันหัวแกไงล่ะเจ้าสลาม นี่ครับผมระหว่างนั้นก็ฟาร์มรอนะครับเกมนี้เป็นเกมที่โคตรจะฟาร์มเลยนะครับนี่ใกล้จะเสร็จแล้ว oh my god ชึบ E มาอ้าวไม่ได้กด E เหรอ โอเคได้มาแล้วครับทีนี้เราก็จะต้องต่อ เขาเรียกว่านะต่อแบบ ต่อทางไปใช่ไหม ต่อทางต้องกดสร้าง มันก็ฟาร์มครับนี่เป็นสะพานนะครับใช้ไม้ ต่อทางต่อมาเลยโอเคอะ ผมทำทางกว้างๆหน่อยแล้วกันนะครับมันจะได้ นี่ใช้ไม้หน่อยอุตส่าห์ฟาร์มมาเยอะแยะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่ ตอนนี้คือเราก็สามารถที่จะเดินไปได้แล้วใช่ไหม เอ้ยจ้าแน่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  นี่ไงโถ่เจ้าสลาม ฟาร์มก่อนใจเย็นๆนะฟาร์มก่อนเรายัง ผมไม่ค่อยมีดวงเรื่องลุ้นกาชาด้วย โอเค เดี๋ยวขอฟาร์มตรงนี้ก่อนมันรกไม่ได้ครับมันรกครับ รกเกิน นะรกเกินไปนะครับไม่ชอบไม่ชอบ ขอทุบทิ้งให้หมดก่อน จะได้โล่งๆ ดูมี space โอเค ก้อนหินก้อนหนึ่ง แล้วก็ทิ้งดอกไม้นำโชคไว้ครับแล้วก็เปิดเลย ได้กระบอกใส่ลูกศรนะครับ ยิงธนูได้โดยไม่ต้องใช้ลูกศรโอ้ my god นี่ฉันเป็น เลโกลัสแล้วเหรอ ไก่ให้อะไรครับ โอ้ให้เนื้อมาครับสุดยอดมากตอนนี้ผมสามารถที่ยิงธนูได้โดยไม่ต้องใช้ลูกศรเลยนะครับ โอ้ my god มันช่างดีอะไรอย่างนี้ ดีงามพระราม8พระราม9จริงๆนะครับโอ้ แล้วมันทุบสะพานได้ด้วยเวรกรรมมันน่าจะแบบให้กดเก็บนะไม่น่าให้กดทุบเลยนะครับ เดี๋ยวเผลอไปทุบสะพานพังเฉย โอเคอ่ะกินข้าวก่อนแล้วกันนะครับกิน โอเคแล้วเดี๋ยวผมจะคราฟไอ้แท่งทองมานะครับเพื่อที่จะทำเงินให้อีเจนะครับเดี๋ยวผมขอฟาร์มทองแป๊บนึงนะ โอเคผมคราฟเหรียญไปเลยแล้วกันสูงสุดไปเลยครับ ให้มันคราฟไปนะตรงนี้ เอ๊ะถ้าผมสร้างสะพานตรงนี้แล้วผมวางไอ้เครื่องนี้เครื่องได้ไหมลองดิ เอาสะพานมาครับฟาร์มแล้วก็สะพาน โอเคอันนี้ต่อไปเลยแล้วกันนะ ไอชึบไอชึบไอชึบโอเคอันนี้คือต่อไปเลยแล้วกันนะ แล้วผมก็สร้างไอ้เครื่อง เตาตีเหล็กใช่ไหมมันคือเตาตีเหล็กใช่ไหมครับ เตาตีเหล็กนะโอเคอุ้ยผมขาดอิฐ5ก้อนว่ะ ต้องไปคราฟอิฐก่อนนะอิฐ5ก้อนเหรอ อิฐ5ก้อน ประดิษฐ์มาไอ้หนู โอเค ตอนนี้ตังค์ผมมี400แล้วนะใกล้เคียงแล้วว่ะ โอเคครับ อิฐ5ก้อนต้องรอแป๊บหนึ่ง เอาทำไมผมไม่เก็บทองไอ้ที่เก็บของเต็มโอ้ my god ถ้างั้นปลาปรุงสุกก่อนเลยครับ ปลาปรุงสุก สูงสุดโอเค เก็บทองมาแล้วเก็บตังค์มาด้วย โอเคทำเหรียญทองสูงสุดไปเลยครับ โอเคสูงสุดเท่าที่จะทำได้ตอนนี้มี500กว่าแล้วนะผมเริ่มรวยเป็นเจ้าสัวแล้วนะครับ เฮ้ยเจ๊อีกนิดเดียว ผมก็จะสามารถให้เงินเจ๊ได้นะเจ๊ รอผมก่อนแล้วกันนะ โอเคมาเก็บอันนี้ก่อน โอเคเฮ้ยหิ่งห้อย ปล่อยให้พลาดไม่ได้ครับปล่อยให้พลาดไม่ได้ ไม่รู้ว่าไปคราฟอะไรอีกนะแต่ว่าต้องเก็บไว้นะครับ ช่องเก็บของเต็ม ผมต้องทิ้งบางสิ่งบางอย่างแล้วสิเนี่ยนะ เอาเนื้อปรุงสุกแล้วกันนะครับเนื้อปรุงสุกไปประดิษฐ์เลย แล้วผมไอช่องเก็บของเต็มนี่ผม เดี๋ยวดูก่อนนะ มันมีอะไรที่มันเกินมาเหรอ เนี่ยไอเนี่ยพวกนี้ทิ้งให้หมดเลยได้ครับเพราะว่าผมมีซองธนูนะ ทิ้งให้หมดเลยครับ อ่ะโอเค เก็บมาเก็บ ของให้หมดโอเคไอเนื้อปรุงสุกนี้กินได้เลยไหม กินเลยดีกว่านะครับเพราะว่าช่องเต็ม ใช้ไปเลยแล้วก็เอาปลามาย่าง ประดิษฐ์ไป โอเคตอนนี้ต่อมาเป็นพวกกระดูกแล้วนะครับพวกกระดูกใช้เต่าทอง5ตัว ทอง25นะครับแท่งเหล็กเอ้ยเต่าทองผมยังไม่ได้นะ มันยังไม่มีเต่าทองเกิดนะครับในแมปเรานะ มีแต่ตัวนี้นะครับนี่เก็บมา เฮ้ยผมอยากได้พวกกระดูกแล้วอ่ะ หรือว่าผมจะต้องเปิดเกาะอีกเหรอ ผมถึงจะเจอเต่าซองตุ้ยเต่าทองดิไอ้บ้าโอเค จัดการสลามก่อนครับไม่ไงโอเคงั้นก่อนอื่นนะครับผมจะขอทำ quest อีเจนี่ก่อนให้เสร็จก่อนแล้วนะครับอุ้ยเสียเลือดเลย โอเคนะครับ ผมจะทำ quest เจนี่ให้เสร็จก่อนนะครับ ตอนนี้มีตังค์600กว่าแล้ว ขอฟาร์มแป๊บนึงแล้วกันนะเพื่อนๆ เฮ้ย เลเวล13นะครับผม ระหว่างฟาร์มอยู่นะ ผมจะอัพเป็นไอสายหนังแล้วกันครับ สายหนังไม่ใช่สายหนัง <laughs> อะไรนะ เหมือนกับอัพเพื่อให้ได้หนังอะครับ ฟาร์มหนังได้นะ นี่เอ้ยไม่ใช่นี้ อันนี้ใช่ไหมครับ นี่ปลดล็อกหนังนะ เย็บปักถักร้อยครับ กดมาเลย เพราะว่าผมอยากได้ร้านค้าเต็มทีแล้วนะ อันนี้คืออะไรอะ ปลดล็อกบูทนะครับ กับถุงมือ โอเค อันนี้ก็ ปลดล็อกค้อนนะครับ ค้อนเหล็กกล้าหลวง เหล็กกล้าหลวง โอ้ ปลดล็อกผ้าหลวงด้วย โอ้ย ตอนนี้ยังไม่หลวงนะครับ ไม่ไหวแล้วนะครับ <laughs> ตอนนี้หลวมมากเลย หลวม ไม่หลวงนะครับ อ่ะ ขอฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะ โอเคเพื่อน โห กว่าจะเก็บตังค์ครบนะครับ 1,000 นะ เดี๋ยวไปดูที่เจ๊หน่อยครับ ผมสามารถกด E ที่เจ๊ได้ใช่ไหม ไม่ใช่ ขอจิ้มหน่อย เจ๊ผมขอจิ้มหน่อย ผมจะกด E โอเค ขอบคุณเธอช่างใจดีนัก โปรดรับสิ่งนี้แทนคำขอบคุณจากพวกเรา โอเค โอ้โห แล้วผมก็ต้องหาไอ้กุญแจมาเปิดใช่ไหมเนี่ย อีเจ๊ ตังหมดเลย โอ้ยเจ๊เอ้ย นึกว่าไม่เอาตังค์โถเอ้ย นึกว่าจะเป็นคนดีโถ โอเค ผมคราฟกุญแจแป๊บนึงแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ได้กุญแจมาแล้ว เรามาเปิดกันดีกว่า เฮ้ย ได้เป็นออร่าพูดมาครับผมเพิ่มพลังชีวิตกับ พลังงานได้เอง เฮ้ย เพิ่มพลังงานได้เองนี้หมายความว่าผมไม่ต้องกินแล้วเหรอ ออร่าพูด โอเค ไหนอ่ะ นี่คือออร่าพูดเหรอ อ๋อ นี่ไงเป็นออร่ามาว่ะเพื่อนดูดิ แล้วผมจะเพิ่มพลังงานเองใช่ไหม นี่ผมก็ไม่ต้องกินแล้วดิ โอ้ my god เราไม่ต้องกิน เราคือเป็นแวมไพร์ Twilight Show เจ้าเป็ด เจ้าไก่ มันคือไก่หรือเป็ดวะ ไก่นะ มีหงอนนะครับ กด E ปุ๊บได้ไข่ อ๋อ ถ้ากด E จะได้ไข่ ถ้าฆ่ามันเลยก็คือมันตายเลย อ๋อ แบบนี้เองนะครับ เราเก็บไข่ไว้ก็ดีนะ ไข่น่าจะกินได้นะครับ ไหนบอกเพิ่มพลังงานเองอ่ะ ดูดิ โกหกผมนะ โอ้ my god ดูพลังงานผมลดหวบๆนะ ฉันหิวเหลือเกิน ไหนดูดิว่า ถ้าผมอยู่เฉยๆมันจะเพิ่มพลังงานเองไหม ต้องลองดูนะครับ ไอ้ของผมเต็มแล้วอ่ะ อ่ะ ไปครับ ไอ้นี่มาหน่อย เนื้อปรุงสุกก็ได้ครับ สูงสุดไปเลย แก้วสูงสุดไปเลยครับ ปล่อยเฉยพลังงานขึ้นเองไหมครับ ขึ้นเองอยู่นะ อุ้ย เจอแล้วเจอแล้ว นี่เราไอ้กระดูกไอ้กระดูก ไอ้กระดูกมา โอเค ผมจะได้กระดูกมาใช่ไหมอุ้ยช่องเก็บของเต็มเอา ไข่ กินไปเลยครับกินไข่นี่ไงได้กระดูกมาแล้ว กระดูกนี้เอามาทำไอ้นี่ใช่ป่ะ นี่พวกกระดูกครับ ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ว่ะพวกกระดูกมันต้องใช้ เฮ้ยเนี่ยพลังงานเต็มเอง เฮ้ยโคตรดีเลยนะครับเพื่อนๆตอนนี้ ผมมีพลังงานวิเศษ คอยคุ้มครองผมแล้วนะ ไอ้สลามนี่นะ สลามหมอโห รู้จักเลโกลัสหรือเปล่า โอเคนะครับตอนนี้ก็เล่นมาสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ได้พลังวิเศษมาจากท่านเจ๊นะครับท่านเจ๊ที่ให้พลังพิเศษผมมานะครับโดยการจ่าย 1,000 ซื้อมานะครับตอนนี้ก็เพิ่มเลือดเองนะครับแล้วก็เพิ่มพลังงานเองเนี่ยผมไม่ต้องกินอีกต่อไปแล้วนะแต่ว่ามันอาจจะแบบ เพิ่มช้าหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับอีเจ๊ผมขอบคุณมากนะครับผมนะ โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกใน part หน้าๆนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใน part หน้าแล้วกัน part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนบ๊ายบายจ้าจุ๊บจูบ๊ายบาย